นิทานบำเพ็ญบุญหนึ่งร้อยเรื่อง เรื่องที่สิบเจ็ด ปานะเทพธิดา ผลแห่งการถวายน้ำดื่มแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกพราหมณ์มิจฉาทิฐินำชาวบ้านต่อต้านการเสด็จ นางทาสีทำผิดกติกา ถูกนายฆ่าตาย แล้วเกิดในดาวดึงส์ สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปในชนบทของแคว้นโกศล ก็ได้ถึงหมู่บ้านพราหมณ์ตำบลถูนะ พวกพราหมณ์และคหบดี ชาวถูนะ ได้ยินข่าวแล้ว ในหมู่บ้านแห่งนี้มีพวกที่ไม่เลื่อมใส และตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับพระพุทธเจ้า มีจำนวนมากกว่า พวกเขามีความเห็นผิดและตระหนี่ ได้ร่วมประชุมกันว่า ข่าวว่าพระสมณโคดมกำลังจะมาหมู่บ้านของพวกเรา ถ้าพระองค์ข้ามแม่น้ำมาประทับอยู่ สองถึงสาม วัน พระองค์ก็จะนำชนทั้งหมู่บ้านให้นับถือพระองค์ พราหมณธรรม คำสอนของพวกพราหมณ์ก็จะดำรงอยู่ไม่ได้ พวกเราต้องช่วยกันประกาศ ห้ามเดินเรือทุกชนิด ห้ามก่อสร้างสะพาน ต้องทำลายสะพานข้ามแม่น้ำที่มีอยู่ และชาวบ้านต้องกักตุนน้ำ เพราะพวกเราจะทำน้ำให้ขุ่น จะปิด จะถมบ่อน้ำในหมู่บ้านทั้งหมด ให้เหลือไว้ใช้สอยเพียงบ่อเดียวก็พอ พวกพราหมณ์และคหบดีได้ดำเนินการตามนั้น และยังประกาศกติกาว่า ถ้าพระสมณโคดมเสด็จมาหมู่บ้านเรา ห้ามมิให้ใครๆทำการต้อนรับ ถ้ามาถึงเรือนใคร ก็ห้ามถวายอะไรๆอย่างเด็ดขาด พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จถึงริมฝั่งแม่น้ำ ทรงต้องการอนุเคราะห์ชนในหมู่บ้านถูนะ จึงเสด็จข้ามแม่น้ำทางอากาศ เข้าสู่หมู่บ้านตามลำดับ ถึงโคนไม้ต้นหนึ่ง ก็ทรงแวะพัก ครั้งนั้นพวกทาสีกำลังเทินหม้อน้ำเดินผ่านมา พวกนางรู้กติกาของหมู่บ้าน แล้วต่างเร่งฝีเท้าเดินหนีไป แต่นางทาสีคนหนึ่งไม่คิดเช่นนั้น เห็นพระพุทธเจ้าและหมู่ภิกษุ แล้วนางเกิดความเลื่อมใส หยุดยืนมอง เห็นอาการของพวกท่านแล้วคิดว่า พวกท่านมาไกล คงจะกระหายน้ำ เราน่าจะถวายน้ำดื่ม แต่พวกนายทั้งหลายสั่งไว้ว่า ห้ามต้อนรับ ห้ามถวายอะไรอะไร ตอนนี้เราพบบุคคล ผู้ควรแก่การถวายแล้ว พวกท่านเป็นเขตบุญของเรา ถ้าเราไม่รีบถวายน้ำดื่มเพื่อบุญ เราก็จะไม่ได้ที่พึ่งเลย แล้วเมื่อไหร่เล่าเราจึงจะหลุดพ้นจากชีวิตลำเค็ญนี้ได้ เราจะถวายน้ำดื่มนี้ ถึงนายเราจะฆ่าแกง จะจองจำเราก็ช่างเถอะ เราจะสั่งสมบุญในเขตบุญที่ดีงามนี้ แม้จะถูกพวกทาสีด้วยกันห้ามปราม นางก็ไม่ฟัง ยกหม้อน้ำลงจากศีรษะ ประคองหม้อน้ำเข้าไปด้วยความปิติ วางลง แล้วกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ทูลนิมนต์ให้เสวยน้ำ พระพุทธเจ้าทรงเห็นความเลื่อมใสของนางแล้ว ทรงต้องการอนุเคราะห์ จึงทรงกรองน้ำ นำน้ำชำระพระพักตร์ พระบาท และเสวยน้ำ ปรากฏว่าน้ำในหม้อมิได้หมดไป ยังมีอยู่เต็มเปี่ยม นางเห็นความอัศจรรย์แล้ว ได้ถวายน้ำนั้นให้แก่ภิกษุทั้งหมด ซึ่งน้ำก็ยังไม่หมดสิ้นไป เมื่อภิกษุดื่มน้ำจนพอใจแล้ว นางมีจิตร่าเริงมาก ถวายอภิวาท แล้วเทินหม้อน้ำกลับไปยังเรือน พราหมณ์ผู้เป็นนายทราบความที่นางถวายน้ำดื่มนั้น แล้วโกรธจัด เพราะตนเองจะต้องเดือดร้อนที่ผิดกติกาหมู่บ้าน จึงเรียกนางมาด่าว่า เจ้าไม่ทำตามกติกา ทำให้เราต้องถูกตำหนิ จากพวกพราหมณ์ แล้วตรงเข้าตบ เตะ กระทืบอย่างรุนแรง จนนางสิ้นชีวิต และอุบัติเป็นเทพธิดาในสวรรค์ดาวดึงส์ มีรัศมีกายงดงาม อยู่ในเทพวิมานสวยงาม จัดไว้เป็นสัดส่วน ยามกระทบกับแสงจันทร์และแสงอาทิตย์แล้ว เปล่งประกายสว่างไสวออกไปโดยรอบ ใกล้กับวิมาน มีต้นกัลปพฤกษ์ มีแม่น้ำหลายสาย ไหลผ่านรอบๆวิมาน มีสระโบกขรณี สะพรั่งด้วยบัวห้าสี และมีเรือทองอยู่ในสระ พุทธปาฏิหาริย์น้ำล้นบ่อ ไหลท่วมหมู่บ้าน พวกชาวบ้านเข้าเฝ้าขอขมาโทษ ขณะที่พระพุทธเจ้ายังประทับอยู่ที่เดิม พร้อมด้วยเหล่าภิกษุ ได้ตรัสให้พระอานนท์ไปตักน้ำจากบ่อน้ำใกล้ๆ มาให้พระองค์ พระอานนท์และภิกษุหลายรูปไปสำรวจหาบ่อน้ำ ก็พบว่าบ่อน้ำถูกทำลายทิ้งบ้าง ถูกกลบปิดไว้บ้าง ถูกทำให้ขุ่นบ้าง จึงกลับมาทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชาวบ้านถูนะ ปิดถมบ่อน้ำทั้งหมด ข้าพระองค์ไม่อาจนำน้ำมาถวายได้ พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสใช้พระอานนท์อีกเป็นครั้งที่สอง พระอานนท์ไปยังบ่อน้ำ ก็พบว่าบ่อน้ำยังถูกปิด ทรงใช้อีกเป็นครั้งที่สาม พระอานนท์ถือบาตรของพระพุทธเจ้าเดินไปยังบ่อน้ำเดิม ขณะนั้นน้ำในบ่อก็เอ่อล้นต้นหญ้า ฟาง และไม้ที่พวกพราหมณ์ถมปิดไว้ จนพ้นจากบ่อไป บ่อน้ำอื่นๆที่ถูกปิดไว้ ก็เกิดเหตุอัศจรรย์เช่นนี้ น้ำไหลนองสูงขึ้น สูงขึ้น หลากลงไปในแหล่งน้ำต่างๆทั่วหมู่บ้าน พระอานนท์ถึงบ่อน้ำแล้วเห็นอัศจรรย์ รีบตักน้ำกลับมาถวาย พวกพราหมณ์เห็นปาฏิหาริย์แล้ว คิดว่าต้องเป็นปาฏิหาริย์ที่พระสมณโคดมทำแน่ๆ พระองค์ทรงมีพุทธานุภาพจริง ได้ชักชวนกันมาเข้าเฝ้า และกราบขอขมาพระพุทธเจ้าที่โคนไม้แห่งนั้น เมื่อขอขมาแล้ว บ่อน้ำทั้งหลายได้กลับเป็นปกติ พวกเขาได้อาราธนา นิมนต์ให้ทรงพำนักในหมู่บ้าน และนิมนต์ให้รับมหาทานในวันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้น พวกพราหมณ์ คหบดี และชาวบ้านถูนคาม ช่วยกันถวายภัตของเคี้ยว และเครื่องดื่มต่างๆ จนเสวยเสร็จแล้ว พวกเขาก็นั่งเข้าเฝ้าอยู่ใกล้ๆ เทพธิดามาเข้าเฝ้าแสดงตัว ประกาศกุศลกรรม ครั้งนั้น นางปานะเทพธิดาได้ใช้สติพิจารณาเหตุที่ตนได้ทิพยสมบัติ ก็รู้ว่าเป็นเพราะตนเองถวายปานียทาน ให้น้ำดื่ม แด่พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ ก็เกิดปิติโสมนัสขึ้น คิดว่าเราทำสักการะด้วยน้ำนิดหน่อย ยังได้ทิพยสมบัติใหญ่ถึงเพียงนี้ การทำบุญในท่านผู้ปฏิบัติชอบ มีผลโอฬารจริงๆ เราควรจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และเราจะประกาศกุศลกรรมที่เราทำแล้ว คิดแล้วชักชวนหมู่นางอัปสรหนึ่งพันองค์ ใช้เทวานุภาพให้หมู่มนุษย์ที่กำลังเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่ ได้เห็นยานพาหนะ คือวิมานนั้น ลงจากวิมานแล้ว ถวายบังคมพระพุทธเจ้า ในหมู่บ้านถูนะนั้น แล้วยืนอยู่ พระพุทธเจ้าทรงมีพระพุทธประสงค์ให้เทพธิดาประกาศกรรมและผลกรรมที่ได้เห็นประจักษ์แล้ว จึงตรัสถามว่า ท่านเทพนารี ท่านลงมาจากภูตาคานิเวศ อันปรากฏแสงสว่างไปทั่วทั้งสี่ทิศ เพราะบุญอะไร ท่านจึงมีวรรณะเช่นนี้ มีโภคะที่น่าชอบใจเหล่านี้ นางเทพธิดาดีใจที่ถูกตรัสถาม กราบทูลตอบว่า ในชาติก่อน หม่อมฉันเป็นมนุษย์ ได้เห็นภิกษุหลายรูปลำบากกาย กระหายน้ำ จึงได้ขวนขวายถวายน้ำดื่ม ผู้ใดได้ขวนขวายน้ำดื่มแก่ภิกษุทั้งหลาย แม่น้ำหลายสาย มีน้ำใสเย็น สวนดอกไม้ ดอกบุญทริก ย่อมเกิดแก่ผู้นั้น แม่น้ำหลายสาย ย่อมไหลโอบล้อมวิมานนั้นเป็นนิจ มีหาดทราย กองทราย ต้นมะม่วง ต้นสาละ ออกดอกบานสะพรั่ง ภูตาคานิเวศของหม่อมฉัน ถูกจัดไว้เป็นสัดส่วน ถูกแสงแล้ว ส่องสว่างไปรอบทิศทั้งสี่ นี้เป็นผลกรรมนั้นของหม่อมฉัน พระพุทธเจ้าทรงเสวยน้ำดื่มเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่หม่อมฉัน โดยแท้ทีเดียว นางทูลจบแล้ว พระพุทธเจ้าทรงแสดงอริยสัจสี่ จบ พระธรรมเทศนา นางปานะเทพธิดา ได้บรรลุโสดาปัตติผล ไม่ตระหนี่ เคารพพระรัตนตรัย มีสวรรค์เป็นที่ไป เยถะ ลัทธา มนุสสัตตัง วะทัญญู วีตมัชชรา พุทเท ปสันนา ธัมเมจะ สังเคจะ ติพคารวา เอเตสักเค ปกาเสนติ ยัตถะเต อุปัชชะเล คนเหล่าใดในโลกนี้ได้ความเป็นมนุษย์แล้ว รู้ความหมายของผู้ขอ ปราศจากความตระหนี่ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นผู้มีความเคารพอย่างแรงกล้า คนเหล่านั้นย่อมปรากฏในสวรรค์ ซึ่งเป็นที่อุบัติของพวกเขา รวบรวมจากพระไตรปิฎก และคัมภีร์อรรถกถา